ถามผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่
ไม่ใช่ซาเล้งนะครับเอาเล่น
ส้มภาษาผู้ไทย
ครกนะครับ
นะ
ส้มสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง
ผมไม่ได้เอามาจากเพิง
สายน้ำผึ้ง มีเพิ่งนำ
สายน้ำเพิง
จ้ะ
มีแต่ลูกใหญ่ ๆครับพี่
อันนี้คือส้มสายใยสายรักนะคะ
ใหญ่มาก
แม่ส้มสายใยสายรัก
อันนี้เราใส่ถุงก่อนแล้วให้
ใช่แล้วค่ะ
เรียกโทรศัพท์ที่มือ
พ่อผู้ใหญ่นับนะครับจะได้ไม่งง
อ๋ออ๋อลงแล้วค่ะ
เพราะว่าคนนับกับคน
ค่ะ
ส้มสายใยสายรักนะคะ
เอ่อแพ็คเดี๋ยวจะ
จากพีค่ะ
ไปไม่ถูกนะครับ
เดี๋ยวจะให้เขานับ
ครับ
เราก็จะแพ็คไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
เอาไปนับไหมลูก
ทางนู้นหมดยัง
เสร็จก็นับ
ไปนะ
ยังว่านับค่ะ
อีกรอบ
ยัง
เดี๋ยวคอยที่นับคุณที่หลังค่ะแล้วก็มาคูณเอาค่ะ
ใช่
นับอีกรอบเพราะ
พ่อ
เออหมอนม
ว่ามัน เรานับอย่างนี้มันลืม
มันหลายโหด
โอ้ยว่าจะถามหมอหนุ่มอยู่
ถูกครับมันจะลืม
โอเรนจวดโอเรนจวด
โกรย
ชวดเหรอ
เคยได้ยินไหมโอเรนจวด
โกรยโกรย
โอเรนชวด
น้ำส้มไง
น้ำส้มโอเรนชวดครับ
พี่หนุ่ม ภาษา
มา
ขอบคุณ
สุรินทร์
โจ้มา
ผู้ใจ
สุรินทร์ใช่ไหม
ขอบคุณผู้ใจบุญ
เห็ดเวียกเร็ว
โอ้
เนาะ
สวย
โกรย
สวยสวย
โกรย
แล้วลิ้นจี่ล่ะคะป้าแอน
โรย ไม่ได้นะภาษา
ถวายผลไม้ก็
หมอหนุ่มนักข่าวหรือยัง
ถวายเสร็จ
แล้วลิ้นจี่
ก็เลยว่าห้าว่าแอน
คนก็ได้ทานด้วยนะฮะ
ไป
ใช่
ก็ได้บุญ
งอนไก่
ได้บุญด้วย
เจ้าทำไมมันแพง
ได้บุญได้บุญสองต่อนะคะ
ไม่ลุงเสือบอกว่าไงล่ะ
ได้บุญสองต่อ
พันดินเท่านั้นนะถ้าไปเอามาแง่วนะ
ช้าง
ถุงนี้ก็จะ
นั่นแหละ
เขาเรียกว่า
มีลูกเล็กสองแล้วก็ลูกใหญ่สองนะฮะ
งอนไก่เตรมึน
แต่ละมันงอนไก่
ปนๆกันไป
เขาเรียกว่า
ใช่
นะครับ
เขาเรียกอะไร
กระเตรมึน
ได้ได้ได้บุญสองต่อนี่คือบุญบวกใช่ไหม
ไม่ใช่กระเตรมึน
ครับ
มันเป็นบวกนะ
กระเตรมึน
คิดบวกเยอะ
โอ้กระเซระมุนนะ
เยอรมัน
ไม่ใช่กระเตร
คิดดีทำดี
ๆอืมคิดดี
มึน
มาดิพีช
ทำดีพูดบวกไว้เยอะ
กระเตรมึน
เอามาดิพีชก็มีนะส้ม
กระเซระมุน
อันนี้ไม่ใช่ส้มแอปเปิล
เรื่อยนะ พูดไปเรื่อย
ต้องอันเนี้ยถูก
โอ้ย
ช่องนั้นอะไปเรื่อย
แม่กันว่าว่าเป็น
ไปเรื่อย
สนใจสั่ง
เป็นคนสุรินทร์บอกก็ได้
เอาให้ครบแปดนาทีไง
คอยบอกได้
ไปเรื่อย
สนใจสั่งชามาดิพีช
ตาฮักตาฮัก
นะครับนี่ครับ
ครับน้ำผมเมื่อกี้ผมก็ทำ
ผลิตจาก
สไลด์
อยู่นะ
ชาเขียวสมุนไพรกิน
สไลด์สไลด์
อันนั้นแหละ
สไลด์แปลว่ารัก
อันนี้เบอร์โทรอยู่ไหนเนาะเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
ตาฮักแม่
อืม
อืมเบอร์โทร
พ่อ
ๆได้อยู่ได้อยู่
หมดยัง
ชาเนี่ย
ป้า
ห้ามเลยแอนห้าม
มีจากร้าน
พ่อ
หลงป้า
อ่างแบบดั้งเดิม
ตะกร้านั้นได้เท่าไหร่พี่
เห็นไหม
ฮะ
ได้เท่าไหร่
อ่ะ
ยังไม่ได้นับ ยังไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับ
ไปทะเล
นับหน้าเฮ้ยเฮาเอ็นวันนี้เฮา
กลัวมันหลง
เมื่อไหร่ไม่รู้
นับก้นเขา
เพราะว่าจำนวน
หลงหลงยังไงก็หลง
ร้อยกิโล
ได้แล้วก็คูณด้วยสี่
อืมเดี๋ยวผมจะชิมก่อนเด้อ
อ่ะมา มาต้อย
สายน้ำผึ้งเด้อเนาะ
แม่ก็เห็นว่ามัน
โอ้
ถ้าสายน้ำผึ้งนี่มันจะหอม
คูณสี่อยู่แล้วแอน
สุกพา
ใช่
เลย เดี๋ยวนะ
เออ
ขอเปิดแมส
สุกเลยนะฮะ
อืม
หอมจริงๆคือหอม
เออ
ของคนขายเขาก็ไม่ได้
หอมเลย
เออ
เจตนาจะเอาที่เสียให้เรานะ
อ่าใช่เขา เขาเก็บใส่เข่งแล้วก็เทต่อเทต่อ
อืม เออเขาเทต่อเทต่อเขาก็ไม่เจตนา
อืม
พอดีมันเหลือน้อย
นะให้เรา
ผู้ใหญ่อร่อยอ่ะ
อืม
มาจากเชียงใหม่เขาบอกเป็นส้มมาจากเชียงใหม่
เนื้อนุ่ม
อืม
เนื้อหนาเนี่ยอย่างหนาเลยอืม
อืม
ครับผม
อืม
อย่าอย่าลืมนับลูกที่แกะนี้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะหายหนึ่งลูกนะฮะกินเลย
หนึ่งลูกนับ นับไปเด้อมาต่อย
นับไปเด้อทดไว้ในใจ
เขากินไปแล้วลูกหนึ่งเด้อมาต่อยเด้อ
อืม
ต้องนับต้องนับมันจะได้เป๊ะ
ห้าแปด
ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกเราอยากได้ตัวเลขเฉยๆ
ตัวเลขสิบแม่น
อืมงั้น
เดี๋ยวถามลูกชายก่อนเขาเรียกว่าอะไรลูกหมากนี่หมากอะไร
ส้มเขียวหวาน
โอ้โหชัดเจนไหม
ส้มเขียวหวาน โอ้โห
อืมตอบถูกเลย
ชัดเจนมากเลย
เก่งนะเก่งนะ
โจ้ตอบ
เก่งนะ
จดไว้เด้อแปดหนึ่ง
ถูก
แปดหนึ่งชอบ
เรายังเรายังบอกว่าส้มเนาะของเขายังว่าส้มเขียวหวาน
อืม
ส่งเขียวหวาน
เออ
เขาตอบถูกแล้วน่ะ
โอรสวเทนบาทโอรสวเทนบาท
อย่าลืมนะครับ สั่งลูทีนแซดคามาดิพิษผ่านโจ้โจ้กกอกนะฮะ
กินไปกี่ลูกพอ
โจ้กกอกอ่าตองอะไรนะ
ฝั่งนั้นกี่ลูก
วานอน
สอง
โจ้กกอกปากแปรวานอน
นี่ก็ช่วยกัน
แล้วก็รีอา
ต้มนะครับ
ฮะ
ใส่ถุงแจกฟรีนะครับ
นี่
ทีละสิบเนาะจะได้ไม่งง
จาก FC แม่ผู้ใหญ่ครับใจดี
แม่ผู้ใหญ่แกะไม่หมด
ไปไหน
ภาษาอังกฤษหมอ
เปลือกแต่ผู้ใหญ่
ไปไปอยู่
หนุ่มเคยได้ยิน
แกะต้องหมด
โจ้กกอกปากแปรวานอนนะฮะอย่าลืมนะฮะโจ้กกอกปากแปรวานอน
ตามภาษาแหล่งท่องเที่ยวเขาบอกว่าโอ รส บาทคืออะไรครับมีใครรู้ไหมครับ
อ๋อเทคนิค
แต่ FC ที่นี่แจกฟรีนะครับ
เนี่ย พันมันดีดีเลยเนี่ย
เป็น FC ของพ่อผู้ใหญ่ครับเอามาถวายแล้วก็
โจ้ขายของเก่งมากนะ
เนี่ย
แจกฟรีนะครับ
ดูแล้วต้องอึ้งเลยนะครับ
หวานมาก
สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
แกหน่อยครับ
อร่อย
รีอารีอาด้วยนะฮะ
คือ FC ที่เขาส่งมาเนี่ยเขามาไหว้ปู่อันนี้ส่งของเขานี่ดู
เก้า
แล้วยูทูบเบอร์ก็จะได้
มากมาย
ยี่สิบ
มากมายแต่กองเลยค่ะ
อืมยูทูบเบอร์ก็จะได้กินแล้วก็จะ
คุณรัฐภานะครับสวัสดีครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะใกล้หมดแล้ว
รู้ไปด้วยว่าเป็นใครนะเนี่ย
คุณสนิงแดงนะครับ
เป็นวิตามินซีนะ
แม่ผู้ใหญ่บอกแล้วไง
ยี่สิบหนึ่ง
คุณเพชรทางนะครับช่วยๆกันเป็นหูเป็นตานะครับ
ว่าเป็นส้มสายใยสายรักนะคะ
อืม
จะไง
หืม
จะไง
ยังไง
จะไง
ยังไง
จะไง
เออเจ้าบอกนะ
จะไงก็คืออร่อย
คุณ
โอ้ย
ลองดานะครับหมอหนุ่มย่าทิ้งลุงป้าไปนะฮะ
อ่าพูดสิจะไง
ถุงหมด ฮะ
เป็นหมอหนุ่มสบายใจ
ยี่สิบห้า
จะไง
แล้วนะ
ถ้าหนู
จะไง
แซ่บบ่แซ่บ
พูด
เออผมขอ
ยังไง
แซ่บ
ถอนคำพูดว่าผู้หญิง
จะไง
แซ่บ
แก่ๆเอาผู้หญิงสาวๆสวยๆ
ยังไง
จะไง
แทนเนาะ
ยัง
แซ่บ
หมอหนุ่ม
ไง
ไงไงไง
ครับ
งั้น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 
สาวๆเบาๆเสียงหน่อยนะเมีย
ลิ้นคนพูดไทย
งังงังงัง
ผู้ใหญ่ว่า
ไม่ลิ้น
คนไทยมันแข็ง
ลิ้นพูดไทยก็ไม่แข็ง
แปลว่า
แข็ง
อร่อย
อร่อยแม่ผู้ใหญ่ภาษาผู้ไทยล่ะ
จะไงคลังนะ
แซ่บหลาย
แสบ
อ๋อมันคือภาษาลาวเลยแซ่บหลาย
แซ่บแซ
จะไง่คลังนะก็คือ
บ
ฮะ
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บอีดีเด้อ
จ้า แซ่บแซ่บหวานหวาน
สามสิบ
เสร็จ
อ้าวแล้วจำนวนเท่าไหร่นั่นแล้วไปติดตามกันอีกคลิปหนึ่งนะ
คุณลองดานะครับ ดูได้
สามลูก
ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ท้าย
ยังไม่หมด
เรากำลังเอาได้เท่าไหร่ลูกสอง
มีเรือล่มต้องโทรกลับใคร
เออ
พี่แอนเดินมาหา
หยุดไว้ก่อนก็ได้
ไอเราก็ลืมเลยดีกลับไปใครงอนโทรตามหา
สามสองเจ็ด
คูณแล้วใช่ไหมนี่คูณแล้ว
อีก
ภาษาเลย
คูณแล้วยัง
เอาเอาตัวใหม่
ยัง
อย่างเฉพาะตรงนี้
มาก็ได้
สี่สิบตัวนี้
สามร้อยยี่สิบเจ็ดลูก
เอาเขียนไว้ลูกเขียนไว้ต่างหากก่อน
อ่ะ
สี่สิบ
ตอนนี้น้ำหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเอาไปคำนวณนะครับ
เดี๋ยวเอา อ่ากองนี้เท่าไหร่ลูก
อย่าลืมนับลูกที่แกะด้วยนะครับผม
สามสองเจ็ดลุงจิมมี่ทำคลิปให้หนูหน่อย
นะฮะ
สามสองเจ็ด
สอง
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามสองเจ็ด
มาดูครับมาลุ้นครับมาลุ้นลุ้นนะครับเราจะเอาคูณสี่นะครับ
กองนี้นะครับสามสองเจ็ดนะครับ เอามันคือมือตึ๊บ
เอาก็ให้ให้คลิปใช้เจ้า
ไม่ใช่ อย่าไปใช้ขาตั้งทำคลิปอย่างนี้เขาไม่ดู
ยกเลย
แล้วก็ผูกเขาดูเบื่อที่มันค้างไว้อย่างนี้ เราต้องประมาณว่าหมุนไปหมุนมาเอารหัสลับเจ้าจะอยู่ไหน
ตอนนี้การนับส้มนะครับ
มีหอดรหัส
กำลังดำเนินไป
รหัสลับ มีหอดเบอร์โทร
เบาๆนะเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่หลง
ผู้บ่าวเยอรมัน
เออ
วันเดี๋ยวก็ได้เงิน
ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่กำลังจะนับนะคะ ฝั่งนั้นได้ 81 ถุงแล้วก็
เออเปิดกล้องก่อนแล้วก็ถ่ายเล่าไป
เรากินไป 3ลูกก็เท่ากับ
เพราะว่า เล่าไป
327 ลูกนะคะ ฝั่งนี้เรายังกำลังนับอยู่นะคะ
บอกผู้ใหญ่
นะฮะดูมาต่อยรายงานสดอยู่ตอนนี้นะฮะ
บอกแม่ผู้ใหญ่
ใช้แบตเตอรี่
เขาเขียนนะ
สี่สิบแปดสิบถุง
จับบัตรเลยค่ะ
อ่ะ ฝ่ายคำนวณครับว่ายังไงครับ
แปดสิบ
นับหมดแล้วบอกพ่อนับให้หมดเลย
หมดยัง
ยัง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 
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ทำไอ้การนะคะ
แปดสิบหกถุง
แปดสิบหก
แปดสิบหกคูณลูก
นะคะนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ
คูณ
ก็
แปดสิบหกเดี๋ยว
แปดสิบหก
นับนะคะว่าจะได้กี่
อย่าเพิ่งเอา
แปดสิบหก
กี่ลูกนะคะแล้วก็
แปดสิบเก้า
คูณ
นี่ค่ะกำลังนะคะ
แปดสิบเก้าลูก
ไม่ใช่
เก้าสิบ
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 ฝั่งนี้เก้าสิบ
เก้าสิบแล้วอีกลูกหนึ่งล่ะ
กันนะคะแพ็คทั้งแอนค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ในใจก่อน
อีกลูกหนึ่ง
เอาไว้ในใจก่อน
แล้วก็โจ้นะคะ แล้วก็ลุงจิมมี่แล้วก็มาต่อยนะคะ
เก้าสิบคูณ
สามสองเจ็ด
ทุกๆคนค่ะอยู่แถวนี้
อ่าฝ่ายคำนวณอยู่นะ
ห้าเก้าเจ็ดรวมหมดทั้งกินไปแล้วด้วยค่ะ
ฮะ ไม่ รวมรวมลูกเขากินน่ะนะ
รวมแล้วค่ะ
รวมลูกนี้
เท่าไหร่หนู
เท่าไหร่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้เท่าไหร่ลูก ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เก้าสิบถุง
ฝั่งนี้รวมแล้วเท่าไหร่
ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะคะ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
เอาชัว
แฟนคนแม่ผู้ใหญ่ลูกเหรอเด้อ
สี่ เท่ากับสาม
ถุงละ
ได้ยิน
ร้อยหก
สี่เหรอ
ของหนูพูด
สิบ
สามร้อยหกสิบ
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 ใช่ค่ะ
มันตรง
บวก
บวก
หมดเลย
สามเจ็ด
หนึ่ง
บวกสามสองเจ็ด
สอง สามสองเจ็ด
หกแปดเจ็ด
อ่าเอาใหม่
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดหกแปด
หก
โอ้ยยาย
แปด
แปดเจ็ด
ลองอีกหนึ่ง
หกแปดเก้า
หกแปดเจ็ด
ยายลองกินลูกหนึ่ง
ยังจะลองอีก
เออ
หกแปดเก้า
บวกหนึ่งหกแปด
หกแปด
แปดแปดแล้วก็
แปด
หกแปดแปด
เสียลูกหนึ่งหกแปดเก้า
อืม
หกแปดเก้าโอ้โ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
หเลขสวย
โอ้โห
เลขสวย
หกแปดเก้า
เดี๋ยวแล้วฝั่งเราเสียไปเท่าไหร่สองบวกเข้าไปอีกสาม
ก็สรุปมา
เอา
เออ
เท่ากับ
เอาใหม่
หกเก้าหนึ่ง
หก
หกเก้าหนึ่ง
โอ้
หกหกเก้าหนึ่งลูก
ทะเบียนรถเก้าหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวทะเบียนรถใคร
เดี๋ยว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 
ไปดูทางงาน
ไหน
มันเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่งนะครับ ส้มทั้งหมดนะครับ
หกเก้าหนึ่งนะครับส้มทั้งหมดนะครับหกเก้าหนึ่งนะครับ
อะไร อะไร
นี่ทะเบียนรถเลยนะคะ
เก็บใส่ลังเลย
โอ้เลขสวยเลขสวย
เรียกสวยนะครับหกเก้า
โอเคครับ
ฮะ
คลิปนี้ก็เป็นเอ่อ
ส้มหนึ่งร้อยกิโลมีทั้งหมด
ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
หกร้อยเก้าสิบเอ็ดลูกนะฮะ
โปรดใช้จักรยานไฟฟ้าในการรับชมครับ
นับเอาไปบ้านเราเท่าไหร่
ไหนไหนไหนดูดูไงบวกยังไง
จากส้มทั้งหมด 100กิโลนะครับ พี่ๆนะครับ ได้ 691 ลูกนะครับ
โอ้โห
นะหกเก้าหนึ่งนะครับ
อ่านี่นะฮะก็สรุปแล้วนะฮะ
โอ้ขนลุกอะ
YouTube เรามีกี่ช่อง
ขนลุกอะเลขสวยมาก
แม่ มีลอตเตอรี่ขาย
ตอนนี้
เก้าหนึ่ง
ไหม ลุงมน
อ่าเดี๋ยวผมจะไปบ้านพี่สายบุญอยู่
โทรตามลุงมนด่วนๆนะคะ
พ่อแยกเลย
ตรงกับเลขทะเบียน
เออนั่นแหละ รวมเลย YouTube เรามี
รถ
เอา
กี่ช่อง
คอยไปใส่
ตอนนี้
พ่อ
ไม่น่าไม่น้อยกว่าห้าสิบนะลูก
เดี๋ยว
อ่าผู้ใหญ่
นับนับใส่อีกสิบก็เป็นห้าสิบเลย
อืม
เอออ่ะหนึ่งสอง
ก็เอาไว้นี่
สาม สี่
นะครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ของ
อ่า
YouTube
อ่า ให้มารับที่นี่
ห้าสิบถุงนะครับ
ห้าสิบถุงห้าสิบถุงจ้ะ
แต่อันนี้ อ่าเดี๋ยว
ส่วน
โอเคนะฮะ
ส่วนที่เหลือพ่อจะเอาไปแจกชาวบ้าน
จ้าจ้าจ้าสาธุ
ครับผมอ่าสาธุนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ใครร้องไห้นะ.